สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์นี่นะครับ พี่ครับระหว่าง A6600 A7C A7 Mark II ตัวไหนดีครับ เน้นถ่ายวิดีโอบวกถ่ายภาพ เพราะเห็นราคามือสองไม่ต่างกันมากครับ ซึ่งกล้องทั้ง 3 ตัวเนี้ยเป็นกล้องที่พี่อยากได้ทั้ง 3 ตัวเลย ตัวแรกที่อยากได้จริงๆ ก็คือตัว A7C นะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่2เนี่ยคือตัว A7 Mark II นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยากได้ก็คือตัว A6600 นะครับ ซึ่งนี่ครับพี่ก็ได้ตัว A6600 เนี่ยมานะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัว A6600 คือตัวที่ดีที่สุด หรือเหมาะสมที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับ สาเหตุที่พี่ได้ A6600 มาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือในเรื่องของงบประมาณนะครับหรือ budget ซึ่งพอเราได้งบประมาณที่แบบตามที่เราตั้งไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจอกล้องตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์อะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับคนขายได้ถูกคอนะครับก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ A6600 ตัวนี้ ซึ่งก่อนที่จะซื้อ A6600 นะพี่มองตัว A7 Mark II เพราะว่าตัว A7 Mark II ที่เป็นมือ2เนี่ยพี่รู้สึกว่าเป็นกล้องที่ราคาไม่แพง ถ้าดูราคาจริงๆนะครับตัว A7 Mark II เนี่ยจะเป็นตัวที่มีราคาถูกที่สุด แล้วก็เป็นกล้อง full frame ด้วยนะครับก็เลยทำให้พี่อยากได้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้พี่ไม่เลือกตัว A7 Mark II เพราะว่าความเก่า ซึ่งตรงความเก่านี่แหละมันคือความยากที่จะทำให้เราเช็คได้ว่ากล้องตัวนั้นสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ด้วยความเก่านี่แหละบางทีมันก็จะผ่านมือมาแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าโดยงานพี่ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นงานที่เป็นทำคลิปเป็นคอนเทนต์วิดีโอมากกว่าที่จะเอาไปถ่ายภาพนิ่งนะครับซึ่งตอนนั้นอะที่อยากได้ A7 Mark II เพราะว่าพี่จะเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง ซึ่งตอนที่อยากได้ A7 Mark II หลายซึ่งมาก ก็คือตอนที่มีตัวนี้แล้วตัว ZV-E10 นะที่พี่ใช้ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยตอนนั้นอะที่อยากได้เพราะว่าอยากจะทำ review ที่เราสามารถครอบคลุมได้ทั้งกล้อง APS-C นะถ้าจะ review เลนส์ที่เป็นสำหรับกล้อง APS-C ของ Sony พี่ก็จะใช้ตัว ZV-E10 ในการ review นะส่วนถ้าจะ review เลนส์หรืออุปกรณ์สำหรับกล้อง full frame อะไรเงี้ยพี่ก็จะใช้ A7 Mark II นะอันเนี้ยคือที่คิดไว้นะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กล้องที่ตรงตามสเปคนะครับอย่างบางตัวเนี่ยเก่าเกินไปแต่ราคาสูงเกินไป แล้วก็บางตัวอาจจะยังใหม่แต่ราคาก็แบบสูงมากอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้นะครับที่ A6600 มีให้เนี่ยพี่รู้สึกว่าการตัดสินใจที่จะซื้อ A6600 เนี่ยน่าจะดีกว่า A7 Mark II นะเพราะว่าตัว A6600 เนี่ยหนึ่งละมีความใหม่กว่านะครับซึ่งใหม่กว่า A7 Mark II ถึง 5 ปีนะครับแล้วก็มีสเปคในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วก็ตอบโจทย์กว่านะครับส่วน A7C เนี่ยพี่ว่าตอนนี้ใครๆก็น่าจะคิดว่าทำไมพี่ไม่เห็นพูดถึง A7C ส่วน A7C พี่ว่าเขายังเป็นกล้องมือ 2 ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่หาเจอนี่คือใน 3 ตัวเนี้ย A7 Mark II เนี่ยคือถูกสุดละแล้วก็กลางๆก็คือตัวนี้นะครับ A6600 ส่วนตัว A7C เนี่ยจะแพงสุดนะครับอย่าง A7 Mark II เนี่ยมือ 2 ที่พี่เจอนี่คือช่วงอยู่ประมาณสักแค่ body นะครับหมื่นถึง 20,000 ประมาณเนี้ยอยู่ในช่วงนี้นะครับส่วน A6600 เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 25,000 ถึง 30,000 นะครับแต่ตัว A7C เนี่ยประมาณคือแพงสุดอะประมาณ 33,000 ถึง 35,000อะไรเงี้ยซึ่งก็เลยทำให้พี่ตัดตัว A7C ออกไปนะแต่ถ้าสมมติว่าใน 3 ตัวนี้นะเรามีงบประมาณที่สามารถซื้อตัว A7C ได้นะถ้าให้พี่แนะนำพี่จะแนะนำให้เลือกตัว A7C อ่ะลองมาดูว่าเพราะว่าอะไรถึงต้องเลือก A7C นะครับ อย่างแรกนะครับตัว A7C เนี่ยเป็นกล้องที่ใหม่ที่สุดในบรรดา 3 ตัวนี้นะครับตัว A7 Mark II เป็นตัวที่เก่าที่สุดก็คือเปิดตัวปี 2014 นะครับแล้วก็อีก 5 ปีถัดมานะครับก็คือตัว A66 เปิดตัวในปี 2019 แล้วก็ตัว A7C เนี่ยเปิดตัวในปี 2020 นะครับซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยมี resolution ที่เท่ากันนะครับแต่ตัว A7C กับตัว A7 Mark II เนี่ยจะเป็นกล้อง full frame ส่วน A66 เนี่ยเป็น APS-C นะครับนี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้พี่เลือกตัว A7C นะเพราะว่าเป็นกล้อง full frame แล้วก็เป็นกล้องที่ใหม่ที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีระบบกันสั่นแบบ IBIS ทั้ง 3 ตัวเลยแต่เหมือนเดิมครับแต่ตัว A7 Mark II เนี่ยจะมีระบบกันสั่นที่มีความสามารถในการกันสั่นที่น้อยที่สุดนะครับก็คือ 4.5 stop ส่วน A6600 นะครับกับ A7C เนี่ยสามารถกันสั่นได้ที่ 5 stop นะครับทั้ง A6600 และ A7C เนี่ยมีระบบกันสั่นที่ดีกว่า เพราะว่าเขาทันสมัยกว่า เพราะว่าเขาใหม่กว่านะครับแล้วก็สาเหตุที่เลือก A7C เพราะว่า A7C เป็นกล้อง full frame อีกเหมือนเดิม แล้วก็เป็นกล้อง full frame ที่ใหม่กว่าตัว A6600 นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาคือในเรื่องของจอนะครับ จอของ A7 Mark II เนี่ยจะเป็นจอที่มีความละเอียดสูงที่สุดนะแต่ก็จะได้แค่ความละเอียดนะก็เอาไว้ preview อย่างเดียว เพราะว่าไม่สามารถ touch screen ได้นะครับซึ่งของ A6600 กับ A7C เนี่ยเป็นจอที่สามารถ touch screen ได้นะครับ ซึ่งจอของ A6600 กับ A7C เนี่ยมีความละเอียดเท่ากันนะครับที่ 922,000 dot นะครับแต่ทั้งคู่ก็จะมีจอที่เป็นระบบที่แตกต่างกันนะครับของเนี่ยครับของ A6600 เนี่ยจะเป็นแบบ tilting นะครับเนี่ยครับคือทิวมาจากข้างหลัง ซึ่งถ้าสำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อจำกัดอะไร เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการที่จออยู่ข้างหลังและอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยสำหรับพี่คือพี่ชิน พี่ถนัดเวลาพี่มองจอนะจออยู่ข้างบนใช่ป่ะแล้วพี่มามองเลนส์เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ถนัดกว่าการมองจอที่อยู่ข้างๆ อย่างตอนเนี้ยพี่ใช้ ZV-E10 นะซึ่งเป็นจอทางด้านข้าง พอพี่มองจอทางด้านข้างบางทีเราลืม พอเราลืมใช่ป่ะเราก็จะมองจออยู่อย่างเงี้ยซึ่งพอมองจออยู่แบบเนี้ยตาของเราเนี่ยมันไม่ได้มองมาที่เลนส์ซึ่งถ้าเป็น A7C นะครับเขาก็จะเป็นจอแบบ fully articulate เป็น vari angle เหมือนกับ ZV-E10 นะก็คือเป็นจอที่ออกมาทางด้านข้าง ซึ่งพี่คิดว่า หลายๆคนนะน่าจะถนัดแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าใครถนัดแบบพี่ก็น่าจะเลือกแบบพี่นะครับแต่อีกอยู่ดีก็คือถ้าเรามีงบประมาณเพียงพอนะถ้าเป็นพี่พี่ก็ยังเลือกตัว A7C อยู่ดีนะเพราะว่าขนาดพี่ใช้ ZV-10 ใช่ป่ะพี่ก็ยังสามารถใช้จอที่อยู่ทางด้านข้างแบบนี้ได้ คือสำหรับพี่พี่ไม่ได้สเปคแบบตายตัวว่าจอต้องเป็นด้านบนหรือจอต้องเป็นด้านข้าง ขอให้แค่flip มาข้างหน้าได้ เวลาเราถ่ายเราจะได้เช็คได้ว่าภาพที่ได้เป็นยังไง เวลาเราถ่ายตัวเองนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องการ ซึ่งสิ่งที่เหนือกว่าของ A7C ก็คือใหม่กว่าแล้วก็เป็น full frame นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ อันเนี้ยของ A7C เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า A7C มีจำนวนจุดโฟกัสที่มากที่สุดอยู่ที่ 693 จุดนะครับ แล้วก็มีระบบ eye tracking ซึ่ง A66 ก็มีระบบ eye tracking เหมือนกัน แต่จำนวนจุดโฟกัสที่ A66 มีเนี่ยน้อยกว่านะอยู่ที่ 425 จุดนะครับ แล้วก็ตัวที่มีจำนวนจุดโฟกัสน้อยที่สุดนะครับก็คือตัว A7 Mark II แล้วก็ไม่มี eye tracking ด้วยนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ต้องยกให้ A7C อยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาความเป็นกล้อง full frame มาตัดสินนะครับ แต่สิ่งที่ระบบโฟกัสของ A7C มีเนี่ยก็เหนือกว่าทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งของ A7 Mark II นะเขาใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กที่สุดนะครับ ก็คือตัว FW50 นะครับ ซึ่งต่อแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ 350 ภาพนะครับ ส่วนของ A66 กับ A7C นะครับจะใช้ FZ100 เหมือนกันนะครับ แต่ของ A66 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับอยู่ที่ 810 ภาพนะครับ ส่วนของ A7C เนี่ยทำได้ 740 ภาพนะครับต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อน ซึ่งข้อนี้ก็ต้องยกให้ตัวนี้ A66 นะครับที่สามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับต่อแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง แต่เพิ่งได้ข้อเดียวเองที่ผ่านมานี่คือ A7C ได้มาทุกข้อแล้วนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของวิดีโอบ้างนะครับ A7 Mark II เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของวิดีโอค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นทั้ง Full HD นะครับ แล้วก็ถ่ายแบบ limit ด้วยนะครับ ที่ถ่ายได้แค่ครั้งละ 30 นาทีอะไรเงี้ย ส่วน A7C กับ A66 เนี่ยทั้งคู่นะครับสามารถถ่ายได้ที่ 4K แล้ว แล้วก็ถ่ายแบบ Unlimit ด้วยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่า A66 กับ A7C จะถ่าย 4K ได้เท่ากันนะครับ แต่ A7C ก็เป็น Full Frame อยู่ดีนะครับ A66 เป็น APS-C แล้วก็ในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับ ตัว A7 Mark II เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็หนักที่สุด เพราะว่าเขาเป็นสไตล์ SLR นะครับ มีหัวกะโหลกอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีช่องมองภาพอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงหัวกะโหลกนั่นแหละนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีช่องมองภาพเหมือนกันนะครับ แต่ของ A66 นะครับกับ A66 กับ A7C เนี่ยจะเป็นแบบ range finder นะครับ ก็คือช่องมองภาพเนี่ยจะอยู่ทางด้านข้างนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยความละเอียดของช่องมองภาพเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ แต่ขนาดและน้ำหนักนี่ก็คือตัว A7 Mark II เนี่ยจะใหญ่สุดนะครับ ส่วนรองลงมาก็คือตัว A7C นะครับ ซึ่งตัว A7C หนักกว่าตัว A66 แค่ 6 กรัมเอง น้อยมาก จริงๆ ไม่รู้สึกหรอกนะครับ แต่grip ของตัว A66 เนี่ยนะครับนี่grip ของ A66 เนี่ยจะหนากว่านะครับ ก็จะจับถนัดมือมากกว่าตัว A7C นะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ตัวนะมีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบหูฟังนะครับมี Wi-Fi มี NFC นะครับแล้วก็ A7C กับ A66 เนี่ยมีบลูทูธส่วน A7 Mark II ไม่มีบลูทูธนะครับซึ่งถ้าใครดูคลิปที่พี่พูดถึง A7C มาเมื่อนานมาแล้วนะครับหรือถ้าใครหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว A7C มานานแล้วก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วสเปคของ A7C เนี่ยจะเหมือนจะใกล้เคียงกับตัว A7 Mark III นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือ A7C ก็คือ A7 Mark III ที่ถูกแปลงร่างจาก SLR มาเป็น Rangefinder นะครับซึ่งตัว A7 Mark III เนี่ยเปิดตัวในปี 2018 นะครับก็จะเก่ากว่าตัว A7C ตัว A7C ก็เหมือนเป็นพัฒนาการอีกพัฒนาการหนึ่งของ A7 Mark III นั่นเองนะครับซึ่งก็จะถูกเพิ่มบางอย่างเข้าไป แล้วก็ถูกตัดบางอย่างออกไปนะเพื่อให้กลายมาเป็นตัว A7C นะครับซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะได้คำตอบว่าทำไม A7C ถึงเป็นตัวที่น่าใช้ที่สุดนะครับในบรรดา 3 ตัวนี้นะครับแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับจริงๆพี่มีคลิปที่สอนวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ช่วยให้เราได้กล้องมือสองที่แบบถูกใจแล้วก็ถูกราคานะครับคลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ